มื้อนี้สิพามาเที่ยวอุทยานหลวงปู่ทวด ฮอดอุทยานหลวงปู่ทวดแล้วสิพาเลี้ยวเข้าไปแล้วได้บัดนี้ ไปเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกัน ถึงแล้ว ตลาดหลวงปู่ทวดวะติ
มีตลาดด้วยนะจ๊ะทุกคนเนาะมีตลาดด้วย
นี่หลักกิโลใหญ่ๆไปเข้าไปข้างในกัน เอิ้นอุทยานไอ้ อุทยานหลวงปู่ทวดเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเขาไปจอดรถลงพุ่นละ
เด็กนักเรียนก็มา
จอดรถลงพุ่นเลย เป็นบ่ได้ปิดดอกคนยังยางอยู่เนาะ
มีตลาดพร้อม
นักเรียนก็มาหลาย มายามมื้อแลงกับ ทีละคนยังบ่หลาย มาวันเสาร์อาทิตย์คนหลาย จอดใส่ละบัดนี้ มองกันได้วะ
ได้ได้บุญจอดพุด
คุณนะป้ายอุทยานเพิ่นบักใหญ่เลยไหม
อืม
อันนี้มันมองคนพิการตลก เราก็ไปมองคนบ่พิการ <laughs> นี่แหละเข้าล็อกนี่แหละเอ้ยจอดรถแล้วก็ดีเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกัน อากาศตอนแลงๆนี่แหละถ่ายรูปมันจะงาม ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน นี่ครับเป็นบึงครับ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปพุ่นละครับ เดี๋ยวสิย่างมันสิเป็นตลาดเด้อครับเดี๋ยวสิพาย่างผ่านตลาดไป แล้วจั่งสิไปไหว้องค์หลวงปู่ทวดครับ อยู่ข้างในครับ ไปกันเลยครับ ย่างเข้ามาก็สิเห็นปืนใหญ่เด้อครับเด้อปืนใหญ่2กระบอกครับ ปืนโบราณครับนี่แหละครับปืนโบราณครับ ปืนใหญ่2กระบอกครับ ด้านหน้าสิมีตลาดครับเป็นตลาด นี่นะครับตลาดหลวงปู่ทวดครับ ไปตามฟ้าน้อยมาเลยครับ ฟ้าน้อยสิพาเข้าไปเที่ยวในตลาดครับแล้วก็สิไปไหว้หลวงปู่ทวดเด้อครับเด้อ เข้ามาข้างในก็ครับเป็นตลาดของขาย หลายครับ มาได้เด้อครับเด้อตลาดหลวงปู่ทวดครับ มาเที่ยวได้ครับของอยู่ของกินหลายหลายครับ มีขนมปังมีของอยู่ของกินหลายแห้งครับ ของกินหลายหลายครับมาได้ครับ อุทยานหลวงปู่ทวดครับ ไปสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในครับ มื้อนี้วันจันทร์ครับหันวันเสาร์อาทิตย์นี่คนหลายแฮงครับ ของอยู่ของกินหลายหลายครับ โอ้ยขนมนี่น่ากินครับ ขนมหลายหลายเด้อครับเด้อ ป๊าด โอ้บักม่วงคือหน่วยใหญ่แท้ ไปเข้าไปข้างในครับ ครับมีขนมจากครับ ของอยู่ของกินหลายแฮงครับ ของฝากก็หลายหลายครับ แต่ว่าสิพาเข้าไปไหว้หลวงปู่ทวดก่อนเด้อครับเด้อ ไป หันวันเสาร์วันอาทิตย์นี่คนหลายแฮงเด้อครับ มื้อนี้เป็นวันจันทร์ครับ มื้อนี้มาตอนเย็นๆ คนบ่ได้หลายกะด้อครับ แต่ว่าของอยู่ของฝากหลายครับ ขนมจีบซาลาเปาก็มีครับ ปลาแดดเดียวก็มี หลายแฮงครับ โอ้ย น่ากินเนาะ น่ากินครับ มาเด้อครับเด้อ มาเยี่ยมมาชมกันได้ครับ ไป เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกันก่อนครับ จั่งออกมาซื้อเด้อ เข้ามาข้างในก็สิเป็นร้านขายของฝากครับ มีครกมีสากครับ เต็ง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  คุณครับ เลี้ยวไปไกลๆ ครับ หลวงปู่ทวดเพิ่น องค์ใหญ่แฮงเด้อครับ สวยงามหลายๆ ครับ โอ้ย เบิ่งครับ สองคนหุ่นย่างอย่างรวดเร็วเลยครับ เดี๋ยวเพิ่นสิมาแก้บนนำ เพิ่นเลยฟ้าวย่างไป ผมก็ถ่ายบรรยากาศก่อนที่เข้าไปไหว้หลวงปู่ทวดให้เอฟซีของฟ้าน้อยได้เบิ่งกัน ก่อนที่ถึงองค์ท่านเพิ่นก็สิมีของฝากครับ ของอยู่ของกินหลายแฮงครับ ผักยางนางหญ้าก็มีครับ บ่แพงดอกครับ มีฮอดหน่อไม้ ไป เข้าไปข้างในไปไหว้พระกันก่อนเด้อครับ มองเข้าไปข้างในครับ องค์ท่านนั่งประดิษฐานอยู่ครับ องค์ใหญ่แฮงครับ ก่อนสิไปกราบไหว้ท่านครับ เข้ามาสิมาถึงครับ เป็นบ้านไม้ครับ ทรงโบราณ บ้านไม้ทรงโบราณสองหลังครับ ติด สร้างติดกันครับ เป็นทางเข้า ได้มากราบมาไหว้ก็ชื่นใจแฮง มองไปไกลๆครับเพิ่นสิมีองค์ท้าวเวสสุวรรณครับอยู่ข้างหน้าครับ ซูมมาเห็นครับไกลๆ ก่อนที่เข้าไปก็สิมีบึงน้ำโอ้บึงน้ำใหญ่แฮงครับปลาหลายๆเด้เนี่ย แล้วครับ เข้าไปข้างในครับ ไปขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ไปกราบไหว้ องค์พระหลวงปู่ทวดครับ ย่างเข้ามาก็เมื่อยอยู่เด้ครับหอบแหบๆอยู่เนี่ย ผู้ไทยก็ได้ มายามมื้อแลงครับ อากาศดีครับ อันผู้มาเพิ่นมาแก้บนเพิ่นไปทางใดแล้วบุเนี่ยเพิ่นไปหาดอกไม้อยู่ ก่อนจะไปไหว้ท่าน หลวงปู่ทวดกับเนี่ยครับเข้ามากับสิมาพ้อกับพระองค์ท้าวเวสครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณครับ ได้ดอกไม้แล้วบ่ ฮะมีบ่ดอกไม้ เออก็เอานี่ก็ได้นี่ ไม่มี เหรอ เออรอบหลังค่อยมาใหม่ ครับ นี่แหละครับบรรยากาศที่อุทยานหลวงปู่ทวดครับ นี่เป็นรูป แกะสลักครับไอ้ไข่เป็นแม่นไอ้ไข่บ่ครับเนี่ยน่าจะเป็นไอ้ไข่อยู่ครับ แกะสลัก เข้ามาก็สิมีเจอ งามเนาะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดได้เนาะงามแฮง พู้นล่ะครับ เดี๋ยวผมก็สิพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะครับนะ ตา ไปตามไปเบิ่งสิไปเบิ่งใกล้ๆครับ องค์หลวงตาทวด ว่าเพิ่นสิองค์ใหญ่ส่ำใด ว้าว องค์ใหญ่ตัวละ ข้างๆมันก็สิมีน้ำพุด้วยครับ โอ้ยเมื่อยฮ้อน ขนาดมายังมาแลงนี่เนี่ย แต่ว่าก็อากาศดีอยู่ ก็จะมีบ่อน้ำพุอยู่ข้างๆ สวยงาม ชื่นใจ นี่แหละครับ อุทยานหลวงปู่ทวดครับ ก่อนจะย่างมาฮอดหลวงปู่ทวดก็ผ่านกับตลาดครับ อ้าวคลิปนี้ก็ปิดไว้ซ้ำนี่แหละ ป้าหน่อยพาเที่ยว ว่าบ่ค่อยเก่งมื้อนี้พามาเที่ยวอุทยานหลวงปู่ทวด ที่อ่างทองครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปกันเด้อ